ในหัวข้อต่อมานะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของการแทรกแผนที่นะครับ Google Map นะครับลงในตัว Google Site ของเรานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะนำมาใส่ในเว็บไซต์ของเราได้นะครับโดยที่เราสามารถที่จะใส่ตัว map ของเรานะครับหรือว่าเป็น map ทั่วไปนะครับในตัว Google Map ลงในเว็บไซต์ของเราได้นะครับโดยการระบุตำแหน่งลงไปนะครับหรือจะไป ใช้ในเรื่องของอตัว My m m p p นะครับในกรณีที่เราได้สร้างตัวตำแหน่งพิกัดต่างๆเอาไว้นะครับใน g o o g l e Map เราก็สามารถที่จะดึงมาใส่ในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกันนะครับเริ่มต้นนะครับก็เช่นเดียวกันก็ให้เราเลือกหน้าเว็บที่เราต้องการใส่นะครับ ตอนนี้เราจะใส่ลงในหน้านี้นะครับเสร็จแล้วก็ไปที่เมนูแทรกแล้วก็คลิกเลือกแผนที่นะครับเราสามารถที่จะป้อนตำแหน่งนะครับหรือว่าคำค้นก็ได้เช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเสร็จแล้วก็คลิกเลือก ก็จะขึ้นตำแหน่งมาให้เรานะครับเราก็กดเลือกลงไปหรือจะใช้วิธีการเลือกจาก my map นะครับมี MyMap ใน,นส่วนของแบนที่นี้เราไม่สามารถจะตั้งค่าการ,สรแสดงผลอะไรได้นะครับเราสามารถที่จะปรับขนาดตำแหน่งนะครับในการวางได้เสร็จแล้วทดลองดูผลการทำงานนะครับก็สแสดงตัวอย่างตรงนี้ก็สามารถจะกดนะครับ ดูการแสดงผลในรูปแบบต่างๆได้อันนี้ก็ทาง Google Sites จะดึงตัวแมพขึ้นมาให้โดยอัตโนมัตินะครับซึ่งเราสามารถที่จะเอามาใส่ในหน้าเว็บของเราได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับจะเอามาประยุกต์ใช้งานยังไงในส่วนของตัว o o o l l m m p s นะครับก็คือตัวเว็บไซต์เนี่ยสามารถจะดึงมาใช้งานได้ในหน้าเว็บไซต์ของเราเลยนะครับ